เฮ้ยไม้ห้าบาททุกคนไม้ห้าบาทของจริง โอ้ ทุกคน เยอะไม่เยอะ ก็ดูเอาเองฮะ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านกระผมอั้มบุรุษสุดเสือ วันนี้ก็ตื่นเช้ากันหน่อยนะครับเพราะว่าผมจะพาไปร้านอาหารร้านหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านที่ ผมชอบมากเลยนะครับคือถ้าตื่นเช้าถ้ามีโอกาสก็คือต้องมากินร้านนี้ให้ได้เลยครับ มันคือร้านอาหารที่ให้ความคุ้มค่าทั้งคุณภาพอาหาร ทั้งราคาถูกนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าร้านอาหารที่ผมพูดถึงนี่เป็นอาหารประเภทไหนนะครับและราคาที่ถูกนี่คือ ราคาเท่าไหร่นะครับลืมบอกไว้ฮะว่าเอ่อผมได้ขออนุญาตทางร้านเขาแล้วนะครับว่าเออพี่ครับผมขอมาถ่ายทำร้านอาหารพี่หน่อยนะครับแต่พี่เขาก็บอกว่าอ๋อจะมาพรุ่งนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะบอกให้แม่ค้าแต่งตัวสวยๆรอนะ <laughs> แม่ค้าร้านนี้น่ารักและใจดีทุกคนครับผมไปไปกันเลย let's go ตอนนี้ครับผมมาถึงร้านอาหารที่ผมอยากนำเสนอมากแล้วนะครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับป้ายราคายี่สิบห้าบาทนะครับเดี๋ยวหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยยี่สิบห้าบาทมันจะได้เยอะแค่ไหนกันเชียววะ เดี๋ยวไปดูกันครับผมมันจะได้เยอะจริงหรือเปล่าเออได้กี่อย่างอะยี่สิบห้าบาทอะไปดูกันไป สวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรบ้างครับผม
วันนี้เหรอคะวันนี้มี
ขอเข้าไปดูข้างในหน่อยนะครับ
ได้ค่ะได้เข้าไปดูด้านในได้เลยค่ะ
โอ้โห วันนี้แสดงว่าผมมาไว้นะครับเนี่ยของกินยังเต็มอยู่เลยฮะปกติมานี่คือจะไม่เหลือแล้วฮะ
จะ ใช่ค่ะ
ขออนุญาตครับผม ขออนุญาตฮะ
เอาเลยค่ะ
ว้าว นี่นะครับทุกคน ไม่อยากจะบอกครับว่า เฮ้ย มันยี่สิบห้าบาทจริงเหรอ เออ คืออาหารหน้าตาน่ากิน รสชาติอร่อยจริงๆครับทุกคน ถามถามพี่เขานิดนึงฮะ เดี๋ยวเชิญเชิญเชิญพี่ประจำตำแหน่งนะครับผม
ตอนนี้ลูกค้ายังแบบว่าเดี๋ยวจะทยอยมาประมาณสักแปดโมงแปดโมงกว่าๆคนก็จะเริ่มแบบเยอะค่ะ
อ๋อ ปกติผมมาก็สิบโมงแล้วมันก็จะแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วครับผม
ใช่ใช่แต่ว่ากับข้าวเดี๋ยวก็จะทำเติมเสริมเรื่อยๆ
อ๋อแล้วเมนูนี่
ใช่
มีซ้ำกันไหมฮะซ้ำกันทุกวันไหมครับผมหรือว่าแล้วแต่บางวันฮะ
แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปบ้างค่ะแต่บางอย่างที่ลูกค้ากินบ่อยๆก็จะทำแบบทุกวัน
ปรับเปลี่ยน อ๋อ
ใช่ค่ะ
มีมีอันไหนที่แบบเมนู signature ของร้านเลยไหมฮะ
signature เหรอคะจะเป็นแกงคั่วไก่ค่ะ
แกงแกงไหนครับผมแกงคั่วไก่
จะเป็นแกงคั่วไก่นะคะตัวนี้ เอ๊ะเดี๋ คั่วไก่คั่วไก่ตัวนี้ค่ะ
อันนี้คือขายดี
เป็นคั่ว ใช่ค่ะลูกค้าจะกินตลอด
ที่สุด โอ้ย
เข้มข้นอร่อย
ผมยังไม่เคยลองเลยครับแกงนี้
แกงคั่วไก่
โอ้น่าสนใจฮะเดี๋ยววันนี้คงต้องลองสักหน่อยนะครับผม
เข้มข้นเลยค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวหลายคนจะสงสัยว่าเอ้ยยี่สิบห้าบาทมันได้มากได้น้อยขนาดไหนพี่ยี่สิบห้าบาทพี่ได้กี่อย่างครับผม
ได้สองอย่างค่ะ
สองอย่างเลยนะฮะ
ใช่สองอย่างเลย
แล้วถ้าสามอย่างกี่บาทครับพี่
สามอย่างสามสิบค่ะ
สามสิบบาทโอ้โหอะไรจะ
เพิ่มแค่ห้าบาทเอง
โอ้โห คืออะไรแบบจะคุ้มขนาดนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสั่งเลยก็แล้วกันนะไหนๆตอนนี้ก็ไม่มีคนแล้ว
ได้ได้
อ่า เอา signature ของร้านก่อนเลยครับผมอย่างหนึ่ง
แกงคั่วไก่นะคะ
ครับผมแกงคั่วไก่ครับ เดี๋ยวให้แม่ค้าครับ
คั่วไก่กับอะไรคะ
แกงคั่วไก่กับ เอาอะไรดีอะครับทุกคน
นี้มียำนะคะวันนี้มี
เอายำก็ได้ครับผม
ยำยำ
ยำ แล้วก็ตบท้ายด้วยไข่ดาวเหมือนเดิมครับผม
จัดไปค่ะ
โอ้ ทุกคน เยอะไม่เยอะ ก็ดูเอาเองฮะ โอ้ สวัสดีจ้าแม่ค้า โอ้โหนะฮะพาทุกคนมาดูครับหมูปิ้งไม้ละห้าบาทไม่จกตาครับผม ผมกล้าสาบานได้นี่คือไม้ละห้าบาทจริงๆฮะไม่เหมือนในข่าวแน่นอนครับที่ติดมันอยู่สองชิ้นแล้วบอกว่าห้าบาทครับผม
จริงๆอะค่ะ คือเห็นแต่ไม้ไม้เยอะกว่าอีกเนี่ย ดูสิเนี่ย
เดี๋ยวผมจะเอาไปสักสองไม้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกินกับข้าวกันสักสองไม้นะฮะ โอ้ขอร้อนๆเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยไม้ห้าบาททุกคนไม้ห้าบาทของจริง โอ้โห ไป นี่คือบรรยากาศภายในร้านนะครับผม สายๆคนเริ่มมากันแล้วฮะ อ่าเดี๋ยวเรากินของเราก่อนก็แล้วกันเนาะ เยอะจริงฮะสามสิบบาทสามอย่าง ข้าวนุ่มด้วยนะฮะ ไม่ใช่แบบข้าวแข็งนะข้าวนุ่มมากเลยฮะ อิ่มเกิน หมดเกลี้ยง เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันครับผมไป นี่ครับ นอกจากจะราคาถูกแล้วทางร้านยัง คนละครึ่งได้ด้วยนะฮะ โอ้จะถูกไปไหนครับผม โอเค มีบริการใส่กล่องด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ <coughs> มีธุระหรือว่าต้องเดินทางนะฮะ หรือว่าเก็บไว้กินมื้อเที่ยงนะครับ คือจะให้มามื้อเที่ยงนี้คงไม่ทันแล้วฮะ หมดแล้วครับผม ถ้าสั่งแยกเป็นถุงนี่ถุงละเท่าไหร่ครับ
เอ่อสองอย่างยี่สิบห้าเหมือนกันค่ะ
โอ้โห สองอย่างยี่สิบห้า
แยกไว้เพราะว่าลูกค้าจะกินตอนสาย
อืม
ก็คือน้องเอาไปทานช่วงเวลาไหนก็ได้ สะดวกกับลูกค้าเลย
เดี๋ยวมาดูกันครับผม
เนี่ยค่ะเป็นเท่ากับสองชุดนะคะชุดละสองอย่าง
อ๋อ ครับผม
ก็ราคาปกติเลยค่ะ
โอ้โห
คิดตอนแรก
คือทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นอยู่นี่คือห้าสิบบาทนะครับทุกคน
ห้าสิบบาทค่ะ
ถ้าจ่ายคนละครึ่งก็ยี่สิบห้าบาทเองนะฮะ
ใช่แล้วค่ะขอบคุณนะคะนี่คือลูกค้าประจำค่ะ
อะไรจะขนาดนั้นลูกค้าประจำหมอลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำเลย
ดีจังเลยฮะ แต่ผมสไตล์แบบชอบหมูปิ้งอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
อ๋อ ลืมถามนะว่า
ได้
อาหารส่วนใหญ่ที่ร้านนี่ไม่มีหมูเลยนะฮะ
ก็จะมีบ้างค่ะ
มันจะมีบ้างเป็นบางทีใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะใช่ก็จะมีแบบให้ลูกค้าบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าต้นทุนหมูตอนนี้ก็จะสูงขึ้นนิดนึงถ้าช่วงไหนหมูลดลงก็จะมีเมนูอ่าเมนูหมูเพิ่มเพิ่มเยอะขึ้น
อ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะ
ดีจังเลยครับ โอเคครับ ของผมสามอย่างแล้วก็หมูสองไม้ครับผม
ค่ะ หมูไม้ละห้าสองไม้สิบบาทสามอย่างสามสิบเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
สามสิบเป็นสี่สิบบาทนะคะสองอย่าง
ครับผม โอ้กินจนจุกแค่สี่สิบบาทฮะ
อิ่มไหมคะวันนี้
จุกมากเลยครับผม มันเลย มันเลยคำว่าอิ่มไปเยอะเลยฮะ
จุกทุกวันเลย
<laughs>
อันนี้ก็ เป็นลูกค้าที่ประจำ
<laughs> ใช่ครับแต่ผมส่วนใหญ่ก็จะมาสายๆแล้วก็มากินแต่หมูปิ้ง
วันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะ
<laughs> ใช่ครับผม
ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับพี่อิ่มมากเลยครับผม
ค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะ
อ่าเดี๋ยวบอกบอกหน่อยครับว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหนยังไงครับผม
อ่าร้านตั้งอยู่เอ่อที่ซอยรามคำแหงห้าสิบสามนะคะ
ครับ
ขับเข้าซอยมาช่วงกลางซอย
กลางซอยอ่า
อ่าหรือว่าจะเรียกว่าหมู่บ้านนาวาน่าก็ได้ค่ะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะอ่าพอมาถึงก็จะมี ป้ายบอกหน้าร้านค่ะว่าถึงแล้วข้าวแกงร้านยี่สิบห้าบาทค่ะ
โอเค โอเคครับผมขอบคุณพี่มากครับวันนี้ทั้งอิ่มทั้งอร่อยแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันคุ้มค่าจริงๆครับผมกับเม็ดเงินที่เสียไปเสียดายคนละครึ่งผมหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ <laughs> ใช่
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่ะถึงถึงไม่มีคนละครึ่งมาร้านนี้ก็คือใช
อ้าวจริงถึงไม่มีคนละครึ่งก็ยังไงก็ประหยัด
่ ใช่ถูกต้องค่ะ
คุ้มครับอิ่มอิ่มจริงๆแต่ต้องรีบมานิดนึงเพราะว่าตอนเที่ยงก็ไม่เหลือแล้ว
ใช่ค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งลูกค้าก็จะเริ่มทยอยมาเยอะกว่านี้ค่ะจะเป็น
อืม โอเค
พนักงานออฟฟิศอะไรเงี้ยก็จะมาเยอะเพิ่มขึ้น
ครับผมพนักงาน อ่าฮะครับผมโอเคครับพี่วันนี้ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ยังไง ค่ะยังไงพี่ก็ขอบคุณหนูมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณพี่มากครับ <laughs> พี่ได้ใจดีตลอดเลยนะฮะ
ใจดีตลอด
<laughs> ก็เป็นร้านอาหารเล็กๆที่ คุ้มค่ามากนะครับผมเจ้าของร้านใจดีอาหารอร่อย ได้เยอะ แล้วก็ราคาถูกอันนี้คือสำคัญนะครับในช่วงที่แบบเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเออยุคที่แบบเงินทองหายากเงี้ย คือหาร้านที่แบบกับข้าวสองอย่างยี่สิบห้าแล้วได้เยอะอย่างเงี้ย เฮ้ยมันจะหาได้สักกี่ร้านกันเชียวครับผมแล้วนอกจากยี่สิบห้ายังไม่พอนะครับยังคนละครึ่งเออ แล้วเห็นไหมหน้าร้านมีหมูปิ้งไม้ละห้าบาทไม่จกตาฮะ บอกเลยว่าคือยังไงก็คุ้มอะฮะ จริงๆ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับ บุรุษสุดเสือด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับผม
ยี่สิบบาท
สังขยานี่สิบบาท
จริง
เออ สังขยานี่ชิ้นหนึ่งแล้วก็
อร่อยครับผมอร่อยครับ
ผม เท่าไหร่ครับสองชิ้น
เออยี่สิบเป็นสามสิบบาทครับ
สามสิบบาท
ครับผม ครับ ไปกินครับผม